สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้พิเศษมากจริงๆครับเพราะเราจะได้พูดคุยกับคนดังระดับโลกที่ใครๆต่างรอคอยที่จะได้พูดคุยกับเธอ ลิซ่า lalisa manoban ครับ
ค่ะ
ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน
Finally.
Finally และนี่คือการสัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกของเธอในประเทศไทย
เชื่อมั่นในตัวเอง อย่าคิดว่าการที่เราฝันว่าเราอยากเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย บางคนอาจจะแบบฮะ you อย่าไปฟัง เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเราทำได้
ขอต้อนรับสู่ Woody Show ลิซ่า lalisa manoban ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เห็นหนูชัดไหมคะ
ชัดแจ๋วแหววมากชัดแจ๋วแหววมากสวยมากชุดสวยมากหน้าก็สวยมากคือในที่สุดเราก็ได้เจอกันลิซ่าในที่สุด
Finally.
Finally, I've been waiting for so long and I am so happy that this moment happened นะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ลิซ่าเนี่ยให้สัมภาษณ์ออกรายการไทยแบบอย่างเป็นทางการและแบบมาแบบโซโล่ด้วยนะครับตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ต้องขอบอกเลยว่าเมื่อคืนหนูนอนไม่หลับหนูนอนแบบตีสามตีสี่เลยเพราะหนูตื่นเต้นมากๆแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาคุยกับพี่วูดดี้ในวันนี้ค่ะ จริง
เย้
ๆ ขอบคุณมากๆค่ะ
เชื่อว่าทั้งคู่ตื่นเต้นพอๆกันนะครับก็ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าวูดดี้เองก็เป็น เอฟ ซี ของน้องติดตามมาโดยตลอดนะครับแต่ในที่สุดวันนี้มันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับทุกคนได้ติดตามความสำเร็จของลิซ่ามาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี ติดตามแล้วก็ตื่นเต้นกับการออกรายการของลิซ่าในวันนี้พี่ถามนิดนึงคือไม่ได้กลับเมืองไทยมานานเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
ปีกว่าจะสองปีแล้วค่ะ
คิดถึงอะไรมากที่สุด
อ๋อ of course คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ คิดถึงอาหารที่พวกเขาทำให้กินค่ะ
คิดถึงบุรีรัมย์ได้ไหมครับ
อยากไปมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้เจอคุณยายมานานแล้วเหมือนกันค่ะ อยากกลับบุรีรัมย์มากๆค่ะ
ถ้าไปบุรีรัมย์สิ่งแรกที่อยากทำคือ
โอ้อยากกลับไปเอ่อไปไหว้คุณตา
และได้ข่าวว่าจะไปกินลูกชิ้นยืนกินด้วยหรือเปล่าครับ
How do you know that? มันเป็นอะไรที่แบบว่า popular มากที่เอ่อเราจะต้องไปยืนกินลูกชิ้นตรงสถานีรถไฟบุรีรัมย์ค่ะ
พี่ได้ข่าวว่าลิซ่าชอบมากเลยที่เกาหลีไม่มีลูกชิ้นแบบนี้เหรอลิซ่า
มีค่ะมันไม่มีเลยแล้วมันมันเด็ดตรงที่น้ำจิ้มบุรีรัมย์เจ้านั้นคือแบบมันเด็ดมากๆค่ะแบบมันหาไม่ได้
และอย่าบอกนะน้ำจิ้มของลิซ่าต้องเป็นน้ำพริกเผาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ How do you know that? Oh my god.
Do I do I know too much? รู้เยอะไปไหมอ่ะ
<laughs> Yeah.
มีสายบอกมาอีกทีว่าถ้าเกิดว่าไปบุรีรัมย์ต้องกินลูกชิ้นยืนกินและต้องเป็นเจ้าที่มีน้ำพริกเผาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ Oh my god รู้
เนาะ พี่พี่กะจะส่งมาให้คุณน่ะแต่ปรากฏว่าทางทางขนส่งเขาไม่สามารถส่งอาหารให้ก็เลยอดกินไปก่อนนะลิซ่าช่วงนี้
ค่ะ
วันนี้เราได้มีโอกาสคุยกับลิซ่าทั้งทีนะครับ พี่น้องชาวไทยงั้นเรามาทำความรู้จักลิซ่ามากขึ้นอย่างรวดเร็วกันดีกว่านะครับ กับถามปุ๊บตอบปั๊บ ง่าย This is so easy. It's gonna be so easy ง่ายๆมากนะครับ เดี๋ยวพี่วูดดี้จะมี list คำถามเตรียมไว้แล้วนะครับ ถามปุ๊บลิซ่าตอบปั๊บ ไม่ต้องคิดเยอะ อะไรเป็นสิ่งแรกที่นึกถึงพูดออกมาได้เลย พร้อมไหมครับ
Yes, I'm ready. Let's go. Let's do it.
Alright เริ่มสามคำที่บ่งบอกถึงตัวเอง
Oh my god, oh my god สวย um friendly and ทาสแมว
สิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิต
เออหนูกลัวผีเออพูดก็ผิดอีกกลัวผีกลัวผีค่ะ
กลัวผีนะครับ ของหวานที่รู้ว่าไม่ควรกินแต่ยังกิน
โอ้ยช็อกโกแลต
อาชีพในฝันถ้าลิซ่าไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง
อยากเป็นครูสอนเต้นค่ะ
ถ้าวูดดี้ไปเกาหลีลิซ่าจะพาไปเที่ยวที่
บ้าน
นี่กลัวผีเหรอครับ
กลัวมากๆค่ะกลัวมาก
เอ้าแล้วอยู่บ้านนอนยัง